ลิซ่าBLACKPINK ค่ะบินกลับไทยครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะคะก็คือเมื่อวานวันที่ 22 มีนา 2565 ค่ะแฟนคลับก็ไปรอต้อนรับแบบอบอุ่นนะคะด้วยการเว้นระยะห่างค่ะสำหรับไอดอลสาวลิซ่าBLACKPINK นะคะได้มีการเดินทางกลับสู่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคาดว่าน่าจะกลับมาพักผ่อนแล้วก็เตรียมที่จะฉลองวันเกิดกับครอบครัวนะคะเพราะว่าวันที่ 27 มีนาของทุกปีเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวลิซ่าค่ะแฟนคลับส่วนหนึ่งนะคะก็ไปต้อนรับลิซ่าที่สนามบินแต่คุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนว่างานนี้ค่ะมีเรื่องที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วไม่ค่อยจะพอใจนะคะเพราะว่าแฟนคลับเองเนี่ยเขานัดกันมาหมดแล้วนะคะว่าจะไม่เข้าไปรุมลิซ่าเลยตอนมาถึงโดยจะยืนต้อนรับแบบเว้นระยะห่างคุณผู้ชมคะแต่กลับมีคลิปค่ะเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ว่าพนักงานในสนามบินกันเองนี่แหละค่ะเข้าไปรุมถ่ายรูปลิซ่ากันอย่างเนืองแน่นอีกทั้งยังเดินแบบว่าเดินตามวิ่งตามลิซ่าแบบขณะที่กำลังออกเกตสนามบินไปขึ้นที่รถอีกก็วิ่งตามไปที่รถอีกนะคะทำให้แฟนคลับเนี่ยต่างพากันเป็นห่วงค่ะเพราะว่าตัวลิซ่าเองเคยติดโควิดมาแล้ว1ครั้งแล้วอีกทั้งเนี่ยตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นด้วยนะคะจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจแล้วบางคนก็มองว่าพนักงานเนี่ยยังอยู่ในเวลาทำงานอยู่เลยแต่กลับมารุมลิซ่าไปถึงรถเนี่ยเข้าใจว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนดังแต่ลิซ่าก็เป็นผู้โดยสารคนหนึ่งจึงคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นการรบกวนกันเกินไปหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมนะคะเราไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะจากในคลิปก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีการเหมือนไปรุมนะคะนอกจากนี้ค่ะมีแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปร้องเรียนผ่านทาง Twitter ของท่าอากาศยานไทยด้วยนะคะว่าอยากให้ตรวจสอบและพิจารณาพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ให้หน่อยเพราะจากคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ของสนามบินเนี่ยนะคะไปรบกวนผู้โดยสารด้วยการวิ่งตามแล้วก็ไปรุมถ่ายภาพค่ะโดยที่ไม่มีการรักษาระยะห่างแล้วก็ไม่เคารพความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะทางด้านแอดมินเนี่ยของท่าอากาศยานไทยเองก็มีการตอบกลับมาว่าสวัสดีค่ะแอดมินต้องขออภัยสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะคะ ทางนี้แอดมินจะดำเนินการส่งเรื่องราวให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อดำเนินการตรวจสอบตามกระบวนการข้อร้องเรียนต่อไปค่ะแอดมินต้องขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครั้งนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของแฟนคลับเองนะคะเขาก็ไม่ได้ว่าห้ามจะไปถ่ายรูปหรอกเพียงแต่ว่าอยากให้รักษาระยะห่างค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ด้วยว่าเรามีเชื้ออยู่ในตัวหรือเปล่าเขาก็เป็นห่วงลิซ่าด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม